ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ข่าวด่วนประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่หนึ่ง ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฝนตกหนักและคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉบับที่หนึ่ง ลงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนและทะเลจีนใต้ส่งผลทำให้ลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงใกล้เกาะบอร์เนียวมีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมประเทศมาเลเซียและภาคใต้ตอนล่างทำให้ภาคใต้บริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสระนองพังงาภูเก็ต กระบี่ตรังและสตูล มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักปริมาณฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังแรงโดยอ่าวไทยทางตอนบนคลื่นสูงประมาณสองเมตรส่วนอ่าวไทยทางตอนล่างคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรสำหรับทะเลอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วย ส่วนชาวเรือขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ประกาศณวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศเตือนฉบับต่อไป ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ห้า นาฬิกา หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ